ต้องรีบนอนนะครับพรุ่งนี้มีงานเช้ามากๆคำถามดีด้วยพี่ก็ถามกันแบบแบบ ถามแบบ เป็นคำถามที่ดีอ่ะ ไม่ได้ตอบแบบนี้นานละ บางเรื่องก็ไม่ได้เล่าอ่ะ บางเรื่องก็ไม่ได้เล่าแบบ ในรายการไหน หมายถึงไม่ได้เล่าละเอียดนะ อ๋ออ่านแต่ไม่ตอบ หุยแบบยอดวิวช้ามากเลยอะตอนเนี้ย รู้สึกแบบอืดๆมาสักพักแล้วแต่มัน2.5 ล้านนะ ตอนไหนจะ3 ล้านสักทีเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย <laughs> เสียงดูไม่สบายสบายครับสบายดีนี่ไม่ได้ป่วยแล้วล่ะ โอ้ยจะให้ผมเสียงใสทั้งวันไม่ได้ เริ่มซ้อมอย่างโอ้ เขาซ้อมไม่นานแล้วจ้า <laughs> กดบัตรได้ทันนะจ๊ะ โอ้ยจริงๆทุกโซนดีหมดทุกคน VIP VIP ก็ดีที่มันได้ใกล้มากมันอยู่ข้างหน้าไง เวทีมันจะยื่นออกไปข้างหน้านิดนึง ถ้าเป็นโซน VIP มันก็จะอยู่ตรงนั้นพอดีไง แต่โซนอื่นไม่ต้องห่วงโซนอื่นคือเดินโอ้โห ครั้งแรกที่แจม First Solo ใช่ป่ะ MCC Hall ผมวิ่งทั้ง hall อ่ะอันนี้ไม่ต้องห่วงเลย อยู่โซนไหนก็ช่างผมไปหาหมด วิ่งไปถึงน้ำโสมอ่ะ โหนสลิงด้วยแหม <laughs> เสียวอยู่นะเอาจริงครั้งที่แล้วขึ้นลิฟต์ขึ้นมาไออะไรนะ ขอแจมอีกทีอ่ะ โอ้โหอันนั้นก็ น่ากลัวอยู่นะมันแบกกีตาร์ไงคือมือมันก็ไม่ว่างอ่ะ ล้มลงไปก็กีตาร์พังอีก อ๋อไปเล่นตั้งแต่ตอนที่ไปถ่ายกับพี่ป๋องพี่หอยแล้วครับไอ้ที่ผม เตะบอลลงห่วงอ่ะ
จะทำอะไรคะ
เดี๋ยวเตะบอลลงห่วงให้ดู
นะคะ
เราต้องเจ็บอย่างนี้ ทำไมมันลงแรงจังวะ อ๋อขอบคุณครับ จะแต่งงานด้วยปะ บัตรอะไรได้กอดแจมเอ้าก็ benefit ไง benefit ไง benefit ก็มีได้ถ่ายรูปกันโอ้ยแต่กอดไม่ได้นี่หว่า อืม ทุกคนกอดไม่ได้กอดไม่ได้มันเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกัน ไอทุกคนเห็นไหมเวลาแบบทุกคนให้ผมโอบหรืออะไรอย่างเงี้ยบางครั้งผมจะทำไม่ได้เพราะว่า มันจะดูแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ล่วงละเมิดอะไรอย่างเงี้ยคือผมแล้วผมก็ไม่ผมไม่ทำอยู่แล้วผมก็จะแบบอ่ะ ถ้าคิดท่ามามีจับมือมีแบบต่อหัวใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเค ใช่ใช่เราให้เกียรติเราให้เกียรติเราให้เกียรติเรา ไม่ถึงจะยอมไม่ช่างเราให้เกียรติจริง มันดูไม่สุภาพใช่มันดูไม่สุภาพ ทุกคนสังเกตดูเวลาทุกคนจะนั่งทุกคนจะอะไรผมต้องดูตลอดนะคือมันไม่ใช่ว่าผมถ่ายรูปอย่างเดียวนะทุกคนเวลา benefit อะ คือที่เวลาผมขอพักขออะไรแบบหลายๆครั้งอะ คือ หนึ่งคือแสงแหละแสงที่มันเวลาเราถ่ายมันจะมีแฟลชอะไรแล้วบางครั้งเรานั่งอยู่นานๆตามันล้าผมไม่อยากให้ในรูปที่ทุกคนได้ไปอะมันดูไม่ดีมันดูไม่สวยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เวลา เวลาทุกคนมานั่งอย่างเงี้ยบางครั้งแบบถ้าสมมุติเป็นแบบนั่งเนาะ ก็ต้องรอดูว่าใส่กระโปรงไหมแบบมันจะโป๊ไหม อีก แล้วก็ ท่าบางท่ามันเหมาะสมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้อีกคือมันหลายอย่างครับมันใช้สมาธิกับตรงนั้นมากเยอะมาก benefit อะ จริงๆ benefit คือช่วงที่ล้าสุดแล้วในงานแต่ก็ ดีใจเพราะว่า เวลาแบบทุกคนขึ้นมาทุกคนก็จะแบบเฮ้ยแบบ หลังจบงานเนาะมันก็จะมีแบบความรู้สึกมาบอกกันบนเวทีว่าแบบเฮ้ยเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย เมื่อกี้สนุกมากเลยแบบแม่มาจากนั่นผมมาจากนี่พี่มาจากนี่อะไรอย่างเงี้ยหนูมาจากนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ มันก็ได้คุยกันตอนนั้นมันก็ดีตรงนี้แหละพอมี benefit เพราะว่าตอน high touch แต่มันไวมาก high touch คือ high touch บางครั้งผมอาจจะคุยกับทุกคนไม่ได้ไงเพราะมันแบบมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปแล้วคือ high touch เสร็จต้อง benefit ต่อถ้างั้นเดี๋ยวทุกคนจะต้องกลับดึกกันอีกอันนี้แบบ อย่าไปโกรธพี่ๆทีมงานหรือว่าอะไรที่แบบเวลาเขาแบบเร่งๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเวลายิ่งรอบเยอะมันก็ ยิ่งต้องทำเวลาด้วยอย่างเงี้ยครับเวลาสถานที่ด้วยอย่างเงี้ย จริงๆอยากยืนถ่ายมากกว่าครับเพราะว่ามัน เราใส่ชุดสวยๆมา เรายืนถ่ายมันก็ดูดีกว่าถูกปะ ถ้านั่งถ่ายมันอาจจะแบบบางครั้งมันโซฟามันจมหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลามอบของที่ระลึกให้แบบที่เป็นโปสเตอร์หรืออะไรเงี้ยมันจะลำบากยืนถ่ายน่าจะดีกว่าแล้วมันไวด้วยครับมันแบบคนจะเดินเข้าเดินออกคือบางคนแบบว่า อาจจะไม่สะดวกนั่งหรือว่าลุกยืนยากอะไรอย่างเงี้ย คิดท่ามานะคิดท่ามานะคิดหน้างานกดดันนะแล้วก็ไม่ต้องไปโกรธพี่ๆเขาคือมันตามเวลาครับเวลาบางเวลาสถานที่ด้วยแล้วแบบ ทั้งวันแล้วอ่ะมันก็ต้องรีบทำเวลาหน่อยเงี้ยบางครั้งมันอาจจะเร็วมากแบบ1 2 3ปุ๊บไปแล้วเอาผมแบบคือบางครั้งผมก็ยังไม่ทัน <laughs> ไม่เคยไปเลยเฮ้ยต้องมาจริงๆต้องมาจริงๆ คอนเดี่ยวนี่สุดจริงๆแล้ว คอนเดี่ยวนี่สุดมากสุดทุกครั้งบอกเลย นี่ถามทุกคนดูดิในเนี้ย ซ้อมคือแบบ ซ้อมหนักมากอะแต่ละคอนคือผมแบบซ้อมโหดมาก บางเพลงแบบ โหร้องไม่ได้อะบางครั้งมันร้องไม่ได้อะทุกคนมัน <coughs> คือบางเพลงมันต้องให้โชว์มันสอดคล้องกันนะฮะโชว์มันต้องไปด้วยกันอะในแต่ละ sequence อะไรมันต้องแบบไปด้วยกันไปด้วยกันเป็นเรื่องราว แล้วบางเพลงมันจำเป็นต้องแบบเป็นเพลงที่ผมไม่รู้จักแล้วเอาเข้ามาอย่างเงี้ยผมก็ต้องมานั่งฟังเพลงใหม่ เออแล้วทั้งเล่นดนตรีด้วยทั้งอะไรด้วย คือก็อยากใส่ให้มันหมดให้มันครบแหละ ไม่อยากให้แบบเฮ้ยมีนี่ไม่มีนี่ขาดตรงนี้ไปก็ไม่ก็อยากแบบเต็มที่ไปเลย บัตรก็ไม่ใช่ถูกๆกลัวบัตรไม่หมดจริง เอาจริง อันนี้จากใจเลย กลัวแบบทุกคนไม่ไปเยอะเท่าเดิมอะ หลอน <laughs> ไอตอนแจม First Solo ก็บัตรหมดนะ แต่วันจริงก็มีแบบโล่งๆนะ ที่ผมมองลงไปก็ยังมีแบบโล่งๆอยู่นะ ก็แนะนำให้ใส่เป็นแบบกางเกงเป็นอะไรมาอย่างเงี้ยก็ได้ครับแต่ว่าใครใส่กระโปรงก็ใส่กระโปรงยาวๆหน่อย เวลาลุกเวลานั่งมันจะได้สะดวก ธีมชุด ธีมชุดเหรอธีมชุดก็แล้วแต่ทุกคนเลย ทุกคนจะใส่อะไรมาก็ได้ ผมไม่ติดไม่ติด ใส่เสื้อผมมาก็ได้นะ ก็มีทั้งหลายคอลเลกชันนี่ มีทั้งแจม First Solo แจม The New Journey มีอ่านแต่ไม่ตอบ เนี่ยมีทั้ง3อันแล้ว น่าจะมีกันหมดแล้วหรือเปล่า ชุดเจ้าสาวเหรอได้ โอ้โห มีคนใส่มาแล้ว ใส่มาหมดแล้ว <laughs> โอ้โห ด้อมผมไม่มีใครด้อมผมนี่ไม่มีใครแต่งตัวปกติ <laughs> แต่งตัวแปลกๆกันมาหมดอะ คือครั้งที่แล้วผมเดินไปจนถึง stand ข้างหลังอะผมจำได้เลยภาพนั้นแบบอยู่ข้างบนแบบคนลงมาแบบมาถ่ายรูปกันอยู่ข้างหลังไหมอันนั้นอะเออแต่ขออย่างเดียวอย่าดึงนะอย่าดึงนะเวลาเดินไปเพราะว่าเดี๋ยว เจ็บเดี๋ยวเจ็บ เดี๋ยวไม่ใช่ผมเจ็บนะหมายถึงแบบคนดึงอะเดี๋ยวคนดึงเจ็บเดี๋ยวเพื่อนข้างๆด้วยเผื่อแบบ คือบางครั้งแบบ ต้องแบบ แหวกทางให้หน่อย เฮ้ยแต่เราจะนั่งดูเฉยๆไม่ได้นะถ้าใครนั่งดูนี่ผมจะรู้เลยนะว่าแก่ จะนั่งดูเฉยๆไม่ได้นะต้องเต้นนะ แจกบัตรผู้สูงอายุเลยนะใครนั่งอ่ะ ไม่ได้นะ ให้พี่ทีมงานติดให้เลยนะ ผู้สว จะลุกก็กลัวเฮ้ยอย่าไปกลัวเดี๋ยวเขาก็ลุกตามมันต้องมีคนเปิดทุกคน ผมจำได้มีครั้งหนึ่งอยู่มาเก๊าอ่ะ พอมีคนเปิดแล้วก็จะ เขาก็จะลุกกันเอง เพราะเขามองไม่เห็นข้างหลัง <laughs> VIP ลุกให้หมดนะกระซิบกระซิบ VIP ลุกให้หมดเดี๋ยวข้างหลังลุกตามมองไม่เห็น ใครจะนั่งก็จองแถวหนึ่งให้ทันครับนั่งแถวหนึ่ง <coughs> นั่งแถวหนึ่งนั่งแถวหนึ่ง เอาเก้าอี้ออกค่ะโอ้ มันจะเป็นเหมือนคอนเสิร์ตอะไรนะ <laughs> คอนเสิร์ตอะไรวะเหมือนอยู่บ้านหมู่บ้านผมอะเป็นเหมือนไออะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ห้านหน้าห้านหมอลำอะขออย่างเดียวอย่าเต้นแล้วเหยียบตีนใครนะฮะอันนั้นไม่ได้นะฮะ มาทะเลาะวิวาทกันหน้าฮ้านผมไม่ได้นะครับ เฮ้ย สวก็สวคิดเพิ่มฮะ <laughs> สวคิดค่าบัตรเพิ่มครับ ค่านั่ง <laughs> สวทั้งหอ เฮ้ย วัยรุ่น อะไรอะไร จะทั้งหอได้ไง วัยรุ่น เขาวัยรุ่นกันหมด วัยรุ่น 80 หมายถึงอายุ ไม่ใช่ 1980เนี่ยอายุ 80 ครับ อย่าลืมนะครับ แชร์ไปให้คนอันนี้ด้วย คนยังผมรู้สึกคนกดไลค์น้อยมากเลยในแอปลุงอ่ะไอที่ผมลงมาแจมกันไปอ่ะไม่เหมือนครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วแบบ2-3 หมื่นอ่ะ ครั้งนี้น้อยมากเลยงงมาก ไม่คนอยากไปดูหรือไง <laughs> อยากดูใส่ชุดเซ็กซี่อุ้ยมีงานไหนผมไม่เซ็กซี่วะ ไม่มีนะ ล่าสุดไปมาเก๊ามาพี่เวฟก็ กับผมก็ถอดเสื้อกันนะ มิวโรอร่อยไหมอร่อยโอ้โหอร่อยมากอันนั้นน่ะ แต่ว่างดตอนนี้งดก่อนเพราะเดี๋ยวจะคอนเสิร์ตแล้วต้องแบบ ทำหุ่นทำหน้าอะไรของเรา เดี๋ยวหน้าบาน แม่มาเดี๋ยวแม่เมย์มา มิวโรของฉัน <laughs> ผมรอแม่แล้วแม่ไม่กลับมา แม่แอบไปนอนอ่ะ มิโรของฉันที่ฉันไม่ได้กิน แม่ไปนอนอ่ะ ผมเหลือไว้ให้ผม save แม่มากวันนั้นผม save ไว้อันนึงเลยผมแบบ เจ๊อย่าเพิ่งกินเดี๋ยวพี่เมย์กลับมาเดี๋ยวพี่เมย์กลับมากิน ผมก็ save ไว้ ปรากฏว่าถามอีกที แม่ไปไหนอะ ไปอาบน้ำ หายเลย <laughs> หายยาวเลย มันมีอยู่4อันไงทุกคนผมก็รีวิวอันนึงพี่ดัดกินอันนึงแล้วก็ป้าเก้ก็ลองอันนึง ป้าเก้พี่พศพี่ปาร์คลอง แล้วเหลือชิ้นหนึ่งไว้ให้พี่เมย์ ปรากฏหาย ไม่ใช่ขนมหายนะ พี่เมย์หาย